ธรรมะคือคุณากรคำสอนพุทธศาสดา ของเราชาวไทยในร่มพุทธศาสนา ตามรอยพระบาทศาสดาพาสูงส่ง พระพุทธศาสตร์ผู้ชาติไทยยังยืนยง อยู่ดำรงคงประ
หลักตัดสินธรรมมิใช่ธรรม ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความกำหนัดไม่ใช่เป็นไปเพื่อความคลายกำหนัด ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อประกอบสัตว์ไว้ไม่เป็นไปเพื่อความพรากสัตว์ออก ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อสั่งสมกิเลสไม่เป็นไปเพื่อไม่สั่งสมกิเลส ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเป็นผู้มักมากไม่เป็นไปเพื่อความเป็นผู้มักน้อย ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความไม่สันโดษไม่เป็นไปเพื่อความสันโดษธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความคลุกคลีด้วยหมู่คณะไม่เป็นไปเพื่อความสงัด ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเกียจคร้านไม่เป็นไปเพื่อปรารภความเพียร ธรรมเหล่าใดเป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงยากไม่เป็นไปเพื่อความเป็นคนเลี้ยงง่าย ดูก่อนโคตมีท่านพึงทรงจำไว้โดยส่วนหนึ่งว่านี่ไม่ใช่ธรรมไม่ใช่วินัยไม่ใช่คำสอนของพระบรมศาสดาจากสังขิตสูตรอัฏฐกนิบาตอังคุตตรนิกาย
การงานและชำนาญในวิธีดำเนินการปกครองประเทศโดยทั่วไป พวกก็กลับเข้าทำการยึดอำนาจโดยกำลังทหารเป็นครั้งที่สองและแต่นั้นมาความหวังที่จะให้มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเป็นไปโดยราบรื่นก็ลดน้อยลง เนื่องจากเหตุที่คณะผู้ก่อการมิได้กระทำให้มีเสรีภาพในการเมืองอันแท้จริง และประชาชนไม่ได้มีโอกาสออกเสียงก่อนที่จะดำเนินนโยบายอันสำคัญต่างๆจึงเป็นเหตุให้มีการกบฏขึ้นถึงกับต้องต่อสู้ฆ่าฟันกันเองระหว่างคนไทย เมื่อข้าพเจ้าได้ร้องขอให้เปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเสียให้เข้ารูปประชาธิปไตยอันแท้จริงเพื่อให้เป็นที่พอใจแก่ประชาชนคณะรัฐบาลและพวกซึ่งกุมอำนาจอยู่บริบูรณ์ในเวลานั้นก็ไม่ยินยอมข้าพเจ้าได้ร้องขอให้ราษฎรได้มีโอกาสออกเสียงก่อนที่จะเปลี่ยนหลักการและนโยบายอันสำคัญมีผลได้เสียแก่พลเมืองรัฐบาลก็ไม่ยินยอมและแม้แต่การประชุมสภาในสภาผู้แทนราษฎรในเรื่องสำคัญเช่นเรื่องคำร้องขอต่างๆของข้าพเจ้าสมาชิกก็มิได้มีโอกาสพิจารณาเรื่องโดยถ่องแท้และละเอียดละออเสียก่อน เพราะถูกเร่งรัดให้ลงมติอย่างรีบด่วนภายในวาระประชุมเดียว นอกจากนี้รัฐบาลได้ออกกฎหมายใช้วิธีปราบปรามบุคคลซึ่งถูกหาว่า ทำความผิดทางการเมืองในทางที่ผิดยุติธรรมของโลกคือไม่ให้โอกาสต่อสู้คดีในศาลมีการชำระโดยกรรมการอย่างลับไม่เปิดเผยซึ่งเป็นวิธีการที่ข้าพเจ้าไม่เคยใช้ในเมื่ออำนาจอันสิทธิ์ขาดอยู่ยังอยู่ในมือของข้าพเจ้าเองและข้าพเจ้าได้ร้องขอให้เลิกใช้วิธีนี้รัฐบาลก็ไม่ยอม ข้าพเจ้าเห็นว่าคณะรัฐบาลและพวกพ้องใช้วิธีการปกครองซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักการของเสรีภาพในตัวบุคคลและหลักความยุติธรรมตามความเข้าใจและยึดถือของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่สามารถที่จะยินยอมให้ผู้ใดคณะใดใช้วิธีการปกครองอย่างนั้นในนามของข้าพเจ้า ต่อไปได้ ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไปแต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใดคณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาดและโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎรบัดนี้ข้าพเจ้าเห็นว่าความประสงค์ของข้าพเจ้าที่จะให้ราษฎรมีสิทธิ์ออกเสียงในนโยบายของประเทศโดยแท้จริงไม่เป็นผลสำเร็จ และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่าบัดนี้เป็นอันหมดหนทาง และเมื่อข้าพเจ้ารู้สึกว่าบัดนี้เป็นอันหมดหนทางเห็นไหมครับความพยายามขององค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่พระองค์ทรงพยายามที่จะส่งเสริมให้เกิดการสร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้นมันหมดหนทางแล้วนะครับ ข้าพเจ้าจึงขอสละ ราชสมบัติและออกจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์แต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าขอสละสิทธิ์ของข้าพเจ้าทั้งปวงซึ่งเป็นของข้าพเจ้าอยู่ในฐานะที่เป็นพระมหากษัตริย์แต่ข้าพเจ้าสงวนไว้ซึ่งสิทธิทั้งปวงอันเป็นของข้าพเจ้าแต่เดิมมาก่อนที่ข้าพเจ้าจะได้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ ข้าพเจ้าไม่มีประสงค์ที่จะบ่งนามผู้หนึ่งผู้ใดให้เป็นผู้รับราชสมบัติสืบสันตติวงศ์ต่อไปตามที่ข้าพเจ้ามีสิทธิ์จะทำได้ตามกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบสันตติวงศ์อันหนึ่งข้าพเจ้าไม่มีความประสงค์ที่จะให้ผู้ใดก่อการไม่สงบขึ้นในประเทศเพื่อประโยชน์ของข้าพเจ้าถ้าหากมีใครอ้างใช้นามของข้าพเจ้าพึงเข้าใจว่ามิได้เป็นไปโดยความยินยอมเห็นชอบหรือความสนับสนุนของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีความเสียใจเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถจะยังประโยชน์ให้แก่ประชาชนและประเทศชาติของข้าพเจ้าต่อไปได้ตามความตั้งใจและความหวังซึ่งรับสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษยังได้แต่ตั้งสัตยอธิษฐานสยามจงได้ประสบความเจริญและขอประชาชนชาวสยามจงได้มีความสุขสบายประชาธิปกวันที่2มีนาคมพุทธศักราช 2477 เวลา 13:45 น.นะครับนี่คือพระราชหัตถเลขาฉบับเต็มนะครับที่ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสละราชสมบัตินะครับเพราะเห็นว่าแนวทางที่พระองค์ท่านจะพยายามผลักดันให้ประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยให้ประชาชนมีเสรีภาพบุคคลบริบูรณ์ไม่เกิดขึ้นมีความเสมอภาคมีหลักนิติธรรมนะครับไม่ใช่ใช้กระบวนการทางลับนะครับในการจะพิจารณาให้ความยุติธรรมหรือนะครับใช้สิ่งต่างๆที่ สนองกับประโยชน์ของกลุ่มบุคคลพวกพ้องโดยไม่มองเรื่องของประโยชน์ของประชาชนสิ่งที่พระองค์รับไม่ได้พระองค์ท่านรับไม่ได้พระองค์ท่านจึงสละราชสมบัติและไม่ให้ มีการสืบราชสมบัติโดยพระองค์แต่งตั้งแต่ให้ไปว่ากันเอาเองเห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่เราไม่เคยรับรู้กันมาก่อนเลยนะครับ แล้วท่านรู้ไหมว่ารัชกาลที่7ตอนที่ลงพระราชเลขาฉบับนี้พระองค์ท่านอยู่ไหนรู้ไหมครับ อยู่ที่ประเทศอังกฤษ ท่านไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับแล้วอยู่ที่ประเทศอังกฤษโดยอะไรครับขณะนั้นประเทศอังกฤษเกิดสงครามนะครับ ปรากฏว่ามีการทิ้งระเบิดนะครับอังกฤษนะครับโดนอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเข้าไปทิ้งระเบิดแล้วพระองค์ท่านต้องนะครับระเหตุระเหนะครับไปยังเมืองต่างๆนะครับนี่คือสิ่งที่คนไทยไม่เคยรับรู้เลย รัชกาลที่7จะกราบพระมีรูปใน Google ท่านไปดูนะครับ พระองค์เล็กๆนะครับแล้วก็โต๊ะตั้งนะครับแล้วพระองค์ท่านกราบในฐานะพระมหากษัตริย์นะครับ กราบพระพุทธรูปซึ่งบ้านเราโต๊ะหมู่บูชาหรือพระพุทธรูปที่เราบูชานั้นใหญ่กว่าที่พระมหากษัตริย์ท่านมีด้วยซ้ำไปนะครับนี่คือสิ่งที่คนไทยไม่เคยรับรู้เลยถ้าคณะราษฎรในขณะนั้นที่ยึดอำนาจนะครับได้นำหนังสือฉบับนี้เผยแพร่ให้คนไทยทั้งประเทศได้รับรู้ในขณะนั้น ในขณะที่เป็นสยามประเทศเป็นไงครับคนไทยจะได้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ที่มีความรักประชาชนและรับสืบทอด นะครับแนวทางที่พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์มีความรักต่อประชาชนและประเทศชาติจะทำอะไรก็แล้วแต่ใช้หลักทศพิธราชธรรมแล้วเอาประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นตัวตั้งแต่ตั้งแต่คณะราษฎรยึดอำนาจมาปรากฏใช้อะไรครับ แนวทางที่ตอบสนองประโยชน์ของกลุ่มบุคคลและพวกพ้องทั้งสิ้น การออกกฎหมายการทำอะไรก็แล้วแต่ไม่รับฟังเสียงของประชาชน นะครับการเลือกผู้แทนราษฎรก็เลือกโดยวิธีการที่คณะราษฎรเป็นคนกำหนดทั้งสิ้น นะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับพวกเราว่าวันนี้เราคิดว่าเรายังหลงเหลือความเชื่อมั่นสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ไหม ว่าพระมหากษัตริย์เป็นผู้ที่รักกับประชาชน เห็นประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญถ้าพวกเราเห็นอย่างนั้น คนที่จะทำหน้าที่ใกล้ชิดพระมหากษัตริย์ได้คือใครครับ พระสกนิกร พระสกนิกรก็คือผู้ที่อยู่ใต้ร่มโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไม่ว่าคุณจะเป็นคนไทยในแผ่นดินนี้หรือเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานมาอยู่ในแผ่นดินนี้ แล้วก็มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และประกาศตัวเองว่าเป็นพระสกนิกร นะครับจะต้องลุกขึ้นมานะครับและบอกกับคสช.ว่าวันนี้ขอให้คสช.ได้ใช้แนวทางของ องค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวใช้แนวทางขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันที่ให้สร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับประเทศไทย ถ้าเหมาะสมกับประเทศไทยนั้นหมายถึงพระมหากษัตริย์ต้องมีพระราชอำนาจส่วนหนึ่งในฐานะประมุขแห่งรัฐและประชาชนต้องมีอำนาจอธิปไตย ประชาชนก็จะมาร่วมมือกันถูกไหมครับ และให้การบริหารอำนาจนั้นนำไปสู่การปกครองที่ตอบสนองใครครับประโยชน์สุขของประชาชนถ้าพระมหากษัตริย์ได้พระราชอำนาจนั้นแล้วแต่งตั้งสวโดยการที่มีใครไปวิ่งเต้นใช้เงินซื้อตำแหน่งสว แล้วพระมหากษัตริย์แต่งตั้งใครเสียหายครับ พระมหากษัตริย์เสียหายแล้วท่านจะทำไหมครับท่านก็จะไม่ทำแต่ถ้าเป็นการสรรหาสวโดยระบบเดิม ฉันก็วิ่งเต้นไปหาคนมีอำนาจที่จะคุยกับไอ้7กลุ่มเนี้ยนะครับที่จะขึ้นมาสรรหาได้ถูกไหมครับ อ้าวอย่างนั้นผมนะครับ30 ล้านท่านขอตำแหน่งสวผมหน่อยถูกไหมครับ30 ล้านครับ200 คนถ้าเป็นสวต่อไปนี้เป็นไงครับถ้ามีคนวิ่งเต้นสัก100 คนเป็นไงครับ แล้วพอวิ่งเต้นแล้วถอนทุนคืนไหมครับ ถอนทุนคืนแล้วสสมาจากการที่รับเงินจากนายทุนนะครับลงสมัครในนามพรรคการเมืองเข้ามาตัวเองถอนทุนไหมครับ พรรคถอนทุนไหมครับนายทุนถอนทุนไหมครับ แล้วถ้าสวกับสสมันมาโดยระบบของการที่ซื้อเข้ามามันจะมาถอนทุนไหมครับ ก็นี่แหละครับประเทศไทยถึงป่นปี้มาทุกวันนี้นะครับ83 ปีนะครับ วันนี้จึงอยากจะใช้เวทีแห่งนี้ว่าถ้าเรารู้อย่างนี้การที่เราจะต้องรักษาอำนาจของเรา ยังดังเช่นที่องค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานว่าข้าพเจ้ามีความเต็มใจสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่แต่เดิมให้กับประชาราษฎรโดยทั่วไปแต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอม ให้อำนาจนี้กับบุคคลใดคณะใดโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎรถูกไหมฮะเราก็ต้องยืนยันว่าเราจะขอรับนะครับพระบรมราชโองการที่องค์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าท่านพระราชทานอำนาจนี้มาให้กับพวกเราถูกไหมครับแล้วถ้าเกิดใครขวางตรงนี้เป็นไงครับ แสดงว่าท่านไม่ต้องการให้ประชาชนมีอำนาจใช่ไหมถูกไหมไม่ต้องการให้อำนาจอธิปไตยนี้มาตกถึงมือประชาชนใช่ไหมนะใครลองประกาศตัวออกมาสินะครับผมจะพาประชาชนนำไปกระทืบเองนะครับลองใครกล้าที่จะทำอย่างนี้ผมเชื่อว่าทุกคณะก็จะต้องยอมรับว่าอ๋ออำนาจอธิปไตยนี้เป็นของปวงชนดังนั้นต้องกระจายอำนาจ ให้ อำนาจอธิปไตยนี้ไปถึงมือประชาชนดังนั้นการที่สร้างทฤษฎีว่ากระจายอำนาจแต่กระจายอำนาจอะไรครับกระจายอำนาจ บริหาร นะครับไปบอกว่าเดี๋ยวจะต้องมี กฎหมายเรื่องของการบริหารจัดการตนเองนะไปเลือกผู้ว่านะไปเลือกนายกรัฐมนตรีโดยตรงนะอันนี้เป็นการบิดเบือนทั้งสิ้น เพราะให้ท่านไปเลือกผู้ว่าท่านจะได้ผู้ว่าแบบไหนรู้ไหมครับ จังหวัดไหนมีผู้มีบารมีมีอิทธิพลมีมาเฟียอยู่ในจังหวัดนั้น ก็จะได้ผู้ว่าตระกูลนั้นอยู่ภายใต้ตระกูลนั้นถูกไหมเป็นทาสใครครับเป็นทาสผู้มีอำนาจในจังหวัดนั้น แล้วพอต่อไปจะโอนอำนาจจากส่วนกลางเช่นตำรวจต้องไปอยู่ในท้องที่ในพื้นที่เป็นไงครับตำรวจไปเป็นลูกน้องใครครับ ลูกน้องมาเฟียในจังหวัดนั้น แล้วจะทำงานรับใช้เราไหมครับ แล้วนี่อย่างนี้เขาเรียกว่ากระจายอำนาจเหรอครับ เขาเรียกว่ากระจายโอกาสในการปล้นบ้านปล้นเมืองไปให้กับมาเฟียประจำจังหวัดนั้น แต่เดิมเนี่ยเป็นใหญ่อยู่แล้วเป็นหัวหน้าสสในกลุ่มจังหวัด ตั้งรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีเป็นตัวเองหรือเป็นลูกน้อง แล้วรัฐมนตรีตรงนี้ทำหน้าที่อะไรครับไปถอนทุนคืน นะครับพอรัฐมนตรีไปถอนทุนคืนก็ต้องตั้งใครครับข้าราชการที่มาสนองตัวเองได้ ถ้าข้าราชการที่มาโดยการซื้อตำแหน่งเข้ามาเอาไม่เป็นไรเราช่วยกันโกงเพื่อจะเอาทุนคืนและเอากำไรแต่ถ้าเป็นข้าราชการที่มาเกาะแข้งเกาะขานายครับผมจะทำอย่างนี้ครับผมจะเป็นทาสที่ซื่อสัตย์ตั้งพวกนี้ขึ้นมาก็ต้องมาทำงานรับใช้ใครครับรับใช้นายนะครับรับใช้ประชาชนได้ไหมครับ รับใช้เป็นบางโอกาสที่จะอ้างว่าเขาทำงานเป็นตัวแทนเป็นข้าราชการที่ดีถูกไหมครับดังนั้นการที่จะโยนอำนาจนี้มาอยู่ในการร่างรัฐธรรมนูญเช่นเกิดสภาตรวจสอบภาคพลเมืองนะครับพอเกิดสภาตรวจสอบภาคพลเมืองท่านทำหน้าที่อะไรครับ ท่านทำหน้าที่ตรวจสอบถ้าท่านทำหน้าที่ตรวจสอบกับผู้ว่าแต่ท่านมีหน้าที่ตรวจสอบได้เฉพาะในจังหวัดท่านนะ ไอ้สภาตรวจสอบเนี่ยไปตรวจสอบทั้งประเทศไม่ได้อีกเขาจำกัดเอาไว้นะครับท่านต้องรู้แล้วจะเกิดอะไรครับพอท่านพอใจว่าเฮ้ยฉันจะได้มีส่วนร่วมในการใช้ นะครับแต่ไม่ได้ใช้อำนาจนะใช้โอกาสในการบริหารถูกไหมแต่คนใช้อำนาจคือใคร คนที่เขาเป็นใหญ่ในจังหวัดนั้นคนที่เขาเป็นใหญ่ในรัฐบาลนั้นเขาจะใช้อำนาจนี้แต่เราเป็นส่วนประกอบแต่เขาอ้างเรื่องของสิทธิเสรีภาพที่เราได้บางส่วนถูกไหมครับ รัฐธรรมนูญทุกฉบับจึงมีการใส่เรื่องของสิทธิเสรีภาพให้กับประชาชนบางส่วน นะครับพอบางส่วน 10-20% เราก็มองว่ารัฐธรรมนูญนี้เป็นรัฐธรรมนูญอะไรครับ รัฐธรรมนูญศักดิ์สิทธิ์โหเราต้องเอาเพราะนี่คือสิทธิของพวกเราเสรีภาพของพวกเราเราก็เริ่มสนับสนุนเพราะสนับสนุนแล้วปรากฏว่า 80% กลายเป็นคนใช้อำนาจเป็นใครครับไม่ใช่ประชาชน นะครับแต่เป็นกลุ่มผลประโยชน์ นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจและตรงนี้ ถ้าเราจะเกิดเวทีในการคุยกันตอนบ่ายนะครับท่านก็ต้องมองให้ออกว่าแล้วเราจะเดินไปตามแนวทางอย่างนี้หรือเราจะทำหน้าที่แล้วบอกกับคสช.เสียว่านะครับถ้าเดินไปตามรถแบบนี้ปัญหาจะเกิดถ้ารัฐธรรมนูญออกมาอย่างนี้ พรรคการเมืองยอมไหมครับ เพราะกระบวนการนี้ไปทำลายกลไกของพรรคการเมือง พรรคการเมืองก็จะไม่ยอมพอไม่ยอมปุ๊บเขาก็จะตั้งกลุ่มม็อบของเขาขึ้นมานะทหารจำไว้นะบอกไว้ด้วยนะเขาก็จะตั้งกลุ่มม็อบเขาขึ้นมาเพราะกลุ่มนี้จะผลักดัน มาตราที่ตัวเองมีประโยชน์เช่น NGO ก็จะผลักดันม็อบของตัวเองขึ้นมาเชียร์รัฐธรรมนูญถูกไหม กลุ่มนี้นะครับต้องการนะครับเพราะปลัดกระทรวงต่างๆนี่จะเข้ามาเป็นกรรมการต่างๆนะครับมีตำแหน่งโดยฐานะเลยนะ แล้วก็จะมีไปอยู่ในส่วนขององค์กรต่างๆอีก10กว่าองค์กรสมัชชาคุณธรรมอะไรอีกต่างๆพวกนี้ก็จะไปปลุกคนของเขาขึ้นมาผลักดันเพื่อให้เกิดอะไรครับ เครื่องมือที่เขาจะได้อำนาจถูกไหมฮะ แล้วพวกเราเป็นอะไรครับเขาเรียกว่าผู้ถูกกล่าวอ้าง พวกนายหน้าค้าความจนทั้งหลายจะใช้เป็นเครื่องอ้างว่านี่แหละเขาเป็นตัวแทนของประชาชนจะลุกขึ้นมาผลักดันเรื่องของประชาชนเราจึงมีนายหน้าค้าความจนไม่ว่านักการเมืองนะครับ NGO ข้าราชการก็บอกจะทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแต่เอาจริงๆข้าราชการทำหน้าที่ตามอะไรครับ ตามกฎหมาย แล้วกฎหมายปรากฏเป็นกฎหมายของเราไหมครับ เป็นกฎหมายของกลุ่มที่เขามีอำนาจในขณะนั้นเขาก็ทำกฎหมายออกมาให้ข้าราชการไปทำงานรับใช้เขาถูกไหมเช่นต่อไปจะมีการจัดเก็บภาษีเช่นต่อไปจะมีการเรื่องของการกำหนดอะไรก็ตามที่ใช้เรื่องของการที่จะทำให้เกิดการนำภาษีของประชาชนไปใช้ตามกฎหมายอย่างนี้อย่างนี้นะครับเราก็ไปรับรองเขาอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ผมเองจะน่าจะหมดเวลาแล้วด้วยซ้ำไปเนาะตอนนี้เท่าไหร่ละ เที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงแล้วนะครับ ที่จริงผมมีเวลาตอนที่ทำโปรแกรมกันเนี่ยประมาณ2ชั่วโมง ถ้า2ชั่วโมงเนี่ยผมบรรยายให้เต็มเปี้ยเลยนะครับท่านสามารถมองเห็นภาพชัดเจนเลยแล้วก็รัฐธรรมนูญนี้ออกมาจะเป็นปัญหาพอเป็นปัญหาปุ๊บเนี่ยนะครับในรัฐธรรมนูญมาตรา 44 นะครับ ของคสช.ก็คือว่านะครับมาตรา 44 นั้นนะครับ ในกรณีที่หัวหน้าคสช.เห็นเป็นความจำเป็นเพื่อประโยชน์ในการปฏิรูปด้านต่างๆการส่งเสริมความสามัคคีและความสมานฉันท์ในชาติหรือเพื่อป้องกันระงับหรือ ปราบปรามคสช.มีอำนาจยับยั้งนะครับนี่คือคสช.สามารถที่จะ ยุบกระบวนการทั้งหมดถ้ามองเห็นว่ารัฐธรรมนูญนี้จะนำไปสู่เรื่องความแตกแยกเกิดปัญหาไม่เป็นธรรมไม่สงบขึ้นคสช.มี อำนาจตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถึงไม่มีรัฐธรรมนูญมาตรา 44 คสช.ก็มีอำนาจเพราะยังเป็นคณะรัฐาธิปัตย์อยู่นะครับดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องมาใส่แต่เพื่อใส่เพื่อให้ประชาชนที่เขาไม่รู้เรื่องนี้เขาจะได้เรียนรู้ว่าอ๋อคสช.มีอำนาจนะถ้าคสช.จะยุบรัฐธรรมนูญยกเลิกรัฐธรรมนูญได้นะแม้กระทั่งรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็ยกเลิกได้อย่าว่าแต่ฉบับที่ร่างเลยถูกไหม และก็สามารถยุบสนช.ได้ไหมครับได้เลยยุบสปช.ได้ไหมครับยุบรัฐบาลได้ไหมครับยุบได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ถ้าพลเอกประยุทธ์นะครับประกาศออกมาเมื่ออาทิตย์ก่อนบอกว่าถ้ารัฐธรรมนูญเสร็จแล้วยังไม่สงบนะครับไม่ต้องเลือกตั้ง ท่านทำได้ไหมครับทำได้เพราะอำนาจเป็นของท่านอยู่แล้วถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไม่กี่วันนี้บอกออกมาว่า เกิดความสงบเพื่อเกิดความเรียบร้อยเพื่อเป็นประโยชน์ผมมีหน้าที่อย่างนี้นะครับผมเกิดมาทั้งทีนะครับผมจะต้องทำหน้าที่ในการรักษาประโยชน์ของชาติบ้านเมืองอย่างนี้เอาสิครับแนวทางที่เราบอกนี่แหละครับเวทีแห่งนี้ใช้เวลาชั่วโมงเดียวนะชี้ทางออกประเทศได้แล้วนะครับแต่ถ้าใช้เวลามากกว่านี้เป็นครับชี้ได้ประเภททะลุปูโป่งเลยและเราจะยกคุณมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกาล ทำหน้าที่นะครับ ตั้งแต่นะครับบริหารตุลาการนิติบัญญัติกองทัพ4ส่วนนี้แล้ววางนโยบายสร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยประกาศนโยบายว่าคสช.จะสร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยโดยใช้ลัทธิประชาธิปไตย นะครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยจะเกิดได้ต้องมีลัทธินะครับ ถ้าไม่มีลัทธิจะสร้างประชาธิปไตยได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วลัทธิประชาธิปไตยเนี่ยมันมีอะไรลัทธิประชาธิปไตยก็คือจะต้องมีทฤษฎีของมันทฤษฎีปรัชญาก็คือว่าด้วยนะครับความ อะไรครับ เอกภาพบนความแตกต่างหรือเอกภาพของความแตกต่างนะครับนั่นหมายถึงคนเนี่ยจะมาอยู่กันยังไงก็แล้วแต่ความแตกต่างนี้เรารับรองเป็นทฤษฎีปรัชญาพอทฤษฎีรัฐศาสตร์ ในลัทธิประชาธิปไตยก็บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนะครับพอทฤษฎีในเรื่องของเศรษฐศาสตร์นะครับ ปัจจัยการผลิตเป็นของบุคคล เอกชน นั่นหมายถึงไม่ใช่ปัจจัยการผลิตเป็นของรัฐบาลถ้าเป็นรัฐบาลเป็นของใครครับ เป็นของคอมมิวนิสต์ นะครับถ้าปัจจัยการผลิตเป็นของรัฐบาลนั้นเป็นของคอมมิวนิสต์นะครับถ้าทฤษฎีรัฐศาสตร์ของคอมมิวนิสต์เขาใช้อะไรรู้ไหมครับ เขาใช้อำนาจอธิปไตยเป็นของกันมาชีพกันมาชน เห็นไหมต่างกันไหมครับ และพอทฤษฎีปรัชญานะครับของเขาเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เอกภาพความแตกต่างแล้วนะครับมันจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเดียวกันนะครับนี่คือสิ่งที่ทฤษฎีคอมมิวนิสต์กับของเราต่างกันไปดูทฤษฎีเผด็จการ ทฤษฎีเผด็จการนี่ก็มีอีกนะครับอำนาจอธิปไตยเป็นของกลุ่มบุคคล จะมาโดยการเลือกตั้งหรือมาโดย รัฐประหาร อำนาจอธิปไตยเป็นของใครครับเป็นของกลุ่มบุคคลนะครับแล้วประโยชน์เพื่ออะไรครับ กลุ่มบุคคลนะครับ อะไรก็แล้วแต่จะลงไปที่กลุ่มบุคคลทั้งสิ้นนะครับนี่คือสิ่งที่มันมีความแตกต่างกันแล้วถ้าเราต้องการที่เราต้องการประชาธิปไตยเพราะเราต้องการอะไรครับความอยู่ดีมีสุขความเป็นธรรมในสังคมเราจึงต้องการการปกครองระบอบประชาธิปไตยแต่ถ้าเราจะไปให้ถึงนั้นเขาเรียกว่าสังคมประชาธิปไตย สังคมประชาธิปไตยนั้นเป็นระบบ ประชาธิปไตยระบบประชาธิปไตยจะมีก็คือนะครับคำว่าระบบประชาธิปไตยกับระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันมี ความแตกต่างกันแต่บางคนไม่เข้าใจนึกว่าเรามีการปกครองระบบประชาธิปไตยการปกครองเขาเรียกว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยใครเป็นผู้ถืออำนาจครับ ประชาชนเป็นผู้ถืออำนาจแต่ระบบนั้นเนี่ยก็คือมันจะมี3ส่วนนะครับระบบก็คือเรื่องของเศรษฐกิจประชาธิปไตยสังคมประชาธิปไตยหรือวัฒนธรรมประชาธิปไตยนะครับการเมืองประชาธิปไตยนี่คือระบบประชาธิปไตย นะครับ แต่ประเทศไทยปรากฏว่าเป็นไงครับพอระบบปุ๊บกลายเป็นระบบอะไรครับระบบเผด็จการ นะครับระบบเผด็จการก็คือมีการเมือง เผด็จการกลุ่มบุคคลเป็นใหญ่นะครับพอเศรษฐกิจก็เป็นเศรษฐกิจเผด็จการอีกกลุ่มบุคคลได้ผลประโยชน์นะครับพอในเรื่องของวัฒนธรรมก็เป็นวัฒนธรรมของ เผด็จการอีกนะครับมันก็เลยไม่สอดคล้องดังนั้นถ้า พลเอกประยุทธ์ต้องการสร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับประเทศไทยนะครับจึงจะต้องมามองว่าเราอย่างนั้นเราจะใช้ลัทธิอะไร เป็น อุดมการณ์ นะครับแล้วไปสู่อะไรครับอุดมคติคือความหวังความฝันนั้นสูงสุดก็คือสังคมประชาธิปไตยอยากได้เศรษฐกิจประชาธิปไตยอยากได้วัฒนธรรมประชาธิปไตยอยากได้การเมืองประชาธิปไตยคุณต้องใช้ลัทธิประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือเขาเรียกว่าเป็นมรรควิธีหรือเป็นทางพาเดินไปเหมือนกับศาสนาพุทธเรามีอะไรเป็นมรรคครับ อริยมรรคมีองค์8เป็นทางดำเนินไปสู่การดับทุกข์สิ่งที่คาดหวังของ ชาวพุทธคืออะไรนิพพานเป็นอุดมคติ การจะไปถึงอุดมคตินั้นต้องใช้อะไรครับอุดมการณ์ก็คือมรรควิธีมรรค8ไปสู่การถึงนิพพานการจะไปสู่สังคมประชาธิปไตยจึงต้องใช้ อะไรเป็นอุดมการณ์ ลัทธิประชาธิปไตยไปสู่ความฝันความหวังมีความสุขก็คือ สังคมประชาธิปไตยเห็นไหมครับถ้าเราอยากได้อย่างนั้นเราก็ต้องมาทำหน้าที่แล้วพอเราทำหน้าที่อย่างนี้ช่วยกันบอกต่อนะครับแล้วมาเป็นประสบนิกรที่ทำหน้าที่ในการที่จะถวายความจงรักภักดีการถวายความจงรักภักดีนั่นหมายถึงการสร้างความสุขให้กับประชาชนพระราชาบอกว่าทำหน้าที่ประชาชนจะทำหน้าที่ที่พระราชาต้องการคือต้องทำให้ประชาชนมีความสุขแล้วพระมหากษัตริย์จะทำหน้าที่ก็คือทำหน้าที่ประชาชนมีความสุขข้าราชการจะทำหน้าที่ก็ต้องทำหน้าที่ในการสร้างความสุขให้กับประชาชนดังนั้นถ้าทุกหน่วยมีความเห็นตรงกันก็คือความสุขของประชาชนเป็นที่ตั้งใช่ไหมพระมหากษัตริย์เอง กองทัพบก ทหารอากาศกองทัพเรือตำรวจในฐานะกองทัพแห่งชาติมีหน้าที่อยากเห็นความสุขของประชาชนไหมครับถ้าอยากเห็นก็ร่วมมือกันกับพระราชาสร้างความสุขให้ประชาชนประชาชนอยากเห็นความสุขของประชาชนไหมครับก็ร่วมกันกับกองทัพแห่งชาติร่วมกันกับพระมหากษัตริย์สร้างความสุขของประชาชนขึ้นมาโดยการที่พวกเราประกาศตัวความเป็นพสกนิกรทั่วแผ่นดิน นะพอเราประกาศตัวความเป็นพสกนิกรทั่วแผ่นดินมันจะไปชนะคำว่าประชาชนที่ผ่านมาเราเข้าใจคำว่าประชาชนนี่คือยิ่งใหญ่ไหมครับ แต่เขาใช้กับทฤษฎีคอมมิวนิสต์ นะครับคอมมิวนิสต์เขาใช้ นะครับสังเกตนะสภาประชาชนมาจากไหน กองทัพประชาชนมาจากไหนทฤษฎีคอมมิวนิสต์ทั้งสิ้น นะครับแต่เราเนี่ยไปล้อจากไหนล้อจากอเมริกาว่าถ้าประชาธิปไตยต้องเป็นของประชาชนโดยประชาชนเพื่อประชาชนถูกไหมแต่อเมริกาต่างกับเราไหมครับ เขาไม่มีพระมหากษัตริย์นะครับเขาใช้ระบบประธานาธิบดีถูกไหมอังกฤษเขาเป็นพระมหากษัตริย์เขาใช้ระบบรัฐสภาแต่เขาแตกต่างกับเราไหมครับสังคมเขาเป็นอุตสาหกรรม ของเราเป็นอะไรครับเกษตรกรรมเห็นไหม ดังนั้นการที่จะเอารูปแบบอย่างเยอรมันที่คณะกรรมการยกร่างขณะนี้ทำเอามาใช้กับประเทศไทยได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับที่คุณประยุทธ์พูดเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยบอกว่า อเมริกาไม่ใช่คนที่จะต้องมาออกแบบตัดเสื้อให้คนทั้งโลกใส่อันนี้ผมถือว่าคุณประยุทธ์พูดถูกนะ พูดถูกเลยนะครับแต่คุณต้องรู้ว่าแล้วไอ้เสื้อที่มันเหมาะกับคนไทยเนี่ยคืออะไร ไอ้ประชาธิปไตยที่มันเหมาะกับประเทศไทยคืออะไรคุณรู้ไหมตรงนี้ถูกไหมถ้าตามรถแมพแล้วคุณยังไม่รู้ นะครับดังนั้นเรามีหน้าที่ประชาชนมีสิทธิอันชอบธรรมคือ บอกแนวทางเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้เกิดความสุขกับประชาชนนี่คือสิทธิของประชาชน เห็นไหมไม่มีตรงไหนที่จะผิดเลยสักอย่างหนึ่งนะ เป็นเรื่องของความถูกต้องแต่ต้องเข้าใจถ้าไม่เข้าใจเป็นไงครับเราไปไม่ถึงพอเราไปทำส่วนใดส่วนหนึ่งอย่างถ้าตอนบ่ายเราพูดกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องสภาพลเมืองแนวทาง อะไรต่างๆของเราเราก็จะมามองว่าอ้าวอย่างนั้นเรื่องเร่งด่วนของเราคืออะไร
ไทยเป็นชาติมีน้ำใจ ใส สุดที่ คือ คติ วิมุตติ พุทธศาส นา
น้ำรุ่ง เรือง เมืองพระ